ใครเคยใช้ตัวนี้บ้าง นี่คือ atomy Peeling Gel นะคะ Evening Care Peeling Gel ใครใช้ผิดวิธีบ้าง หรือใครใช้เคยใช้แล้วไม่ได้ผลบ้าง เออคอมเมนต์มาบอกหน่อยค่ะว่า เคยใช้หรือไม่เคยใช้นะเคยใช้กดหนึ่งไม่เคยใช้พิมพ์สองใช้แล้วได้ผลดี พิมพ์ห้าห้า นะใช้แล้วได้ผลดี พิมพ์ห้าห้าใช้แล้วไม่ได้ผลพิมพ์ ศูนย์มา วิธีการใช้นะคะ ต้องมีสามแห้งหนึ่งหน้าแห้ง สองมือแห้งสามห้องแห้งแปลว่าอะไรคะห้ามใช้ในห้องน้ำนะคะสามวิธี แล้วเรามาดูกันวิธีการใช้คือบีบเจลออกมาแบบนี้เลยนะคะ แล้วปาดไปเลยค่ะเหมือนเราทาแยม ปาดให้ทั่วหน้า เหมือนทาแยมนะคะเราจะไม่ถูวนๆ เราจะไม่ถูวนๆแบบให้มันซึมเข้าไปในผิวหน้านะคะเพราะหน้าที่ของการซึมเข้าไปในผิวหน้าคือหน้าที่ของเนื้อเจลนั่นเอง เขาจะต้อง ทำหน้าที่ในการ ผลัดเซลล์ผิวของเรานะคะคุณสมบัติของตัวนี้คือ ผลัดเซลล์ผิวอย่างอ่อนโยนนั่นเอง เราไม่ต้องขัดไม่ต้องนวดใดๆเลยนะ อันนี้ให้ทำหลังจากอะไรหลังจากที่เราผ่านสองขั้นตอนมาแล้วก็คือการใช้ครีมดีฟนะคะครีมน้ำนม ที่มีสมุนไพรนะคะ สารสกัดจากธรรมชาติเนี่ย ได้ล้างทำความสะอาดนะคะอย่างล้ำลึกแล้วหลังจากนั้น ตัวดีฟนั้นมันจะมีคุณสมบัติคือเปลี่ยน จากน้ำอ่ะจากเนื้อครีมเป็นน้ำมันนะคะแล้วมันก็จะลงลึกนะคะไปทำความสะอาด พวกไขมันที่อุดตันใครที่เป็นสิวหินสิวอุดตันสิวผดต่างๆนะคะตัวนี้จะทำความสะอาดได้ล้ำลึกมากแล้วก็ไปละลายพวกไขมันที่อุดตันอยู่ใต้ผิวดึงออกมาพร้อมกับพวกฝุ่นสิ่งสกปรกเอ่ยแป้งนะคะรองพื้นต่างๆหรือสารเคมีมันจะดึงออกมานะคะให้หน้าเราสะอาดในขั้นตอนแรกพวกเครื่องสำอางอะไรเราก็เช็ดตรงนั้นขั้นตอนที่สองคือเราจะต้องไปล้างหน้าด้วยโฟมล้างหน้าโฟมล้างหน้าการล้างโฟมล้างหน้าเราจะต้องถูให้เกิดฟองก่อนนะคะแล้วค่อยเอามาฟองเนี่ยมาพอกถูบนใบหน้ามาล้างอีกทีหนึ่งเพื่อลดการเสียดสีนะไม่ใช่แบบ ฟองปุ๊บถูๆๆแล้วก็เน่ละเลงเลยแบบที่เป็นเนื้อครีมไม่ทำแบบนั้นนะคะเราจะต้องให้เป็นเกิดฟองก่อนแล้วค่อยเอาฟองเนี่ย ค่อยๆนะคะเนื้อฟองนุ่มๆเนี่ยเอามาล้างหน้าให้สะอาดหลังจากนั้นขั้นตอนที่สามขั้นตอนที่สามอ่ะเมื่อสองขั้นตอนเมื่อสักครู่นี้นะคะเราใช้ ทุกวันนะคะเช้าเย็นส่วนขั้นตอนนี้นะคะเราใช้เพียงสัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งเท่านั้นไม่เกินสองครั้งนะคะ หนึ่งถึงสอง ครั้งเท่านั้นนะ บางครั้งเนี่ยถ้าเกิดว่าเราใช้มาบ่อยๆแล้วนะเออบางทีแบบอาจจะสิบวันทำครั้งหนึ่งก็ยังได้นะคะตัวนี้จะไม่เปลืองนะคะใช้นานมากหลายเดือนอะเกินหกเดือนนะหลอดเนี่ย นะ และวิธีการใช้ตัวนี้ให้ถูกต้องนี่แหละค่ะสามแห้งถั่วนะคะหน้าแห้งห้องแห้งมือแห้งเราก็ทาแบบปาด ปาดเป็นเนื้อเหมือนทาแยม แล้วก็รอสักครู่นะคะให้เขาทำงานแล้วจึงจะไปล้างออกเดี๋ยวทุกคนมา รอดูกันนะ ในระหว่างที่รอนี้ก็จะเอาสองหลอดนี้มาให้ทุกคนดูนะคะ หลอดนี้ที่เป็นขั้นตอนแรกก็คือ Deep นะ Deep Cleansing นะ Deep Cleanser Deep Cleanser นะคะที่บอกว่าช่วงแรกให้ลงตัวนี้ก่อน ตัวนี้ลงตอนที่หน้าแห้งนะคะ พวกแป้งเครื่องสำอางรองพื้นอะไรต่างๆนะคะ ตัวนี้จะขจัดออกได้หมดนะคะครีมกันลมกันแดดฝุ่นอะไรต่างๆนะคะใช้ตัวนี้เสร็จแล้วเช็ดออกด้วยสำลีชุบน้ำนะคะ แล้วเราก็มาตามด้วยโฟมนะโฟมก็คือ อ่าบีบออกมาแล้วก็ตีฟองให้เป็นฟองก่อนนะคะแล้วก็เอาฟองมาทามามาลูบไล้บนใบหน้าแล้วก็ล้างนะคะจะมีความนุ่มนะคะ และตัว เนื้อโฟมอะค่ะเขาจะซึมเป็นอณูเล็กๆนะคะเข้าไปซึมทำความสะอาดใต้ชั้นผิวนะคะจากนั้นก็ล้างด้วยน้ำสะอาดแล้วก็ซับให้แห้งรอให้แห้งแล้วเราจึงจะมาใช้ตัว พีลลิ่งเจล นะคะเดี๋ยวสักครู่มาดูนะคะว่าตอนนี้มันยังไม่ได้นะมันยังหนืดๆอยู่นะคะต้องรอให้มันเป็นน้ำๆก่อนอาจจะใช้เวลาประมาณห้านาทีเนาะเดี๋ยวมาดูกันนะเอาละค่ะทุกคนตอนนี้ก็ถึงเวลานะมันก็เริ่มเปียกๆแตกตัวเป็นน้ำแล้วนะคะแล้วก็ตบๆเนี่ยค่ะก็แค่ลูบๆแบบนี้นะไม่ต้องไปขัดอะไรมากมายเลยยกเว้นคนที่มีสิวเสี้ยนก็อาจจะวนๆนิดหน่อยนะคะเพราะว่ามันมันขัดให้เราแล้วแต่ตรงเนี้ยผิวหน้าของพัดอะ ลูบๆดูนะมันแทบจะไม่ออกมาเลยแทบจะไม่มีขี้ไคลออกมาเลยนะมีเล็กน้อยแต่ก็มีเหมือนกันนะแต่ก็ถือว่ามีน้อยมากน้อยกว่าเมื่อก่อนเยอะส่วนใหญ่จะอยู่ตรงขอบๆตรงเนี้ยเพราะว่าเวลาเราทาครีมอะไรเราก็ดันดันดันมันได้ออกได้กองด้านข้างใช่ไหมเนี่ยค่ะเมื่อก่อนนี่คือลูบออกมานี่แบบมันจะเยอะมากแต่ตอนเนี้ย มีไม่เยอะนะ มีเหมือนกันแต่น้อยแต่ถ้าคนที่แบบว่าไม่เคยอะไม่เคยได้ดูสิเม็ดขี้ไคลที่มาต่อเนี่ย ให้ดูเม็ดขี้ไคลนะคะ เห็นชัดไหมเห็นไหมคะขาวๆ ก็คือเม็ดขี้ไคลนะ เนี่ย ลูบลงมาลูบลงมา ก็จะมีขี้ไคลเยอะเลยนะเสร็จแล้วเราก็ไป ล้างด้วยน้ำสะอาดนะคะ ไม่ต้องล้างโฟมอีกแล้วมันจะเยอะมาก นะคะเสร็จแล้วสมมติว่าอันนี้ล้างน้ำสะอาด เช็ดออกมานะคะหน้าก็จะเกลี้ยงให้เช็ดในแนวลงนะคะ จากนั้นเราก็จะมาต่อด้วย เอ่อมาร์กนะคะมาร์กเราจะทาขึ้นเนาะ กลับมาต่อ อี พี สามนะคะวิธีการใช้ ตอนนี้จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายหลังจากที่เราขัดหน้าเรียบร้อยแล้วเราจะทำยังไงให้หน้าเราเนี่ยคงสภาพหน้านะ V shape นะแล้วก็หน้าใสหน้าเด้งหน้าเงานะคะจะขอทวนนิดนึงนะคะอ่ะเดี๋ยวค่อยทวนดีกว่าเราทำขั้นตอนที่สี่กันเลยนะคะก็คือการใช้ peel off mask นั่นเองนั่นก็คือตัวมาร์กเป็นมาร์กกาวนะคะเป็นมาร์กแบบกาวเหมือนกาวลาเท็กซ์นี่เลยนะคะขั้นตอนแรกครูภัฐจะยังไม่ใช่ว่าเมื่อกี้เราไปล้างเสร็จใช่ไหมคะล้างเปล่าน้ำเปล่าแล้วเราก็ซับให้สะอาดแล้วนะคะซับให้แห้งแล้วเราใช้น้ำตบนะคะนะคะตบหน้าก่อนนะคะ ซึ่ง ตัวน้ำตบของ Atomy เนี่ย พัดเลือกใช้เป็นตัวนี้ก็คือ Absolute นะคะ Absolute Cell Active นะคะ อ่ะใช้สามกด ตบเข้าไปเลยค่ะ ตบให้เซลล์มันตื่นนะคะตื่นว่านี่เดี๋ยวฉันจะบำรุงเธอแล้วนะนะคะให้เขารู้ว่า เราจะ ลงสารบำรุงเข้าไป อย่างผิวหน้าของเราซึ่งครูภัฐก่อนที่จะใช้มาครูภัฐจะไม่ใช้ทั้งเซตเพราะเซต Absolute เนี่ยจริงๆแล้วมีทั้งหมดหกตัวนะคะแต่ครูภัฐจะใช้แค่สองตัวก็คือ ตัวแอมพูนะคะ กับตัว โทนเนอร์ อ่า นะคะ แอมพู เราก็ทาเข้าไปค่ะใช้วิธีการตบๆเช่นเดียวกันนะคะ แอมพูตัวนี้นะคะ จะเป็นเนื้อที่อ่อนใสกว่าเนื้อ เซรั่มนะคะ ซึ่งจะลงลึกได้มากกว่าเซรั่ม และจะทำให้หน้าเด้งนะคะ ตัวนี้มีความเป็นออไม้นะคะ ให้ผิวยืดหยุ่นนุ่มเด้ง หลังจากนั้นเราก็จะลงด้วยมาร์กเลยค่ะ เราก็จะบีบออกมาเลยนะคะ บีบใส่ฝ่ามือค่ะ หลังจากนั้น ทาจากคางขึ้นไป ปาดขึ้นไปนะคะ ใครมีไม้พายอยากจะใช้ไม้พายในการปาดก็ได้ อ่ะ อันนี้เผื่อใครไม่มีก็แสดงให้ดูว่า ถ้าไม่มีทำยังไงใช้มือ ใช้มือได้เลย อ่ะเราจะปาดจากล่างขึ้นบน และไม่ปาดซ้ำที่เดิมนะคะ จะค่อนข้างดูยากนิดนึงนะ ถ้าดูในมือถือเนี่ย แล้วขึ้นแบบนี้นะคะ หนึ่งหลอดนี้ใช้ได้นานมากประมาณยี่สิบครั้งได้นะคะ แต่ถ้าเราทาหนามันก็จะได้ประมาณสิบห้าครั้ง ก็ตกครั้งหนึ่งไม่ถึงยี่สิบบาท ถูกไหมทุกคน ถูกมากๆเลยนะ แต่เคยใช้แบรนด์อื่นนะเจ็ดแปดร้อย ก็เป็นลักษณะมาตราเหมือนกันนะคะ แบรนด์อื่นนะคะ เกือบพันก็มีค่ะ เป็นพันก็มีฉันเคยใช้มาแล้วนะคะ แต่เขาของเขาอะไม่มีผง amethyst นะคะ ไม่มีผงหยก บางยี่ห้อมีผง amethyst แต่ไม่มีหยกนะ นี่มีทั้งผงหยกและผง amethyst นะคะ และยังมีสมุนไพรตัวอื่นๆนะ ที่ช่วยดึงพวกสารเคมีตกค้างนะคะ ที่อยู่ใต้ผิวของเราออกมาได้ด้วยนะ มีอยู่ครั้งหนึ่งเคยแบบว่าใช้ผงขัดหน้าที่เป็นสมุนไพรอะขมิ้นนะคะขนาดเราล้างออกแล้วนะล้างโฟมให้สะอาดแล้วนะเช็ดแล้วนะคะ เราก็ว่ามันไม่เหลืองแล้วนะ มันไม่มีคราบอะไรเหลือง ปรากฏว่าเรามาทามาร์คอะค่ะ โอ้โห ความเหลืองนะคะติดออกจากมาร์คมาเลย อ่าแต่ว่าตรงนี้นะคะเขาดึงสิ่งสกปรกได้จริง แต่ที่สำคัญที่เขาทำหน้าที่อีกอย่างนึงนะคะก็คือเขาทำหน้าที่ในการผลักครีมบำรุงให้ลงลึกไปอีกเมื่อกี้ที่เราทาแอมพูค่ะ ครีมบำรุงแอมพูมันลงลึกเข้าไปใต้ผิวอีกนะคะ อีกชั้นหนึ่งนะ แล้วก็เขาทำหน้าที่เป็นการ กระชับกรอบหน้าถ้าเป็นไปได้นะคะ เราก็ทาลงมาให้ถึงคอเลย ใต้คางเนี่ยบางคนนะมีสิวใต้คาง ทาไปเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้จะขอไม่ทาให้ถึงคอเพราะว่าตอนนี้อากาศร้อนมากเหงื่อไหลย้อย ก็แบบแบบนี้ค่ะประมาณยี่สิบถึงสามสิบนาทีนะคะ อย่าให้เกินสี่สิบนาทีนะ ไม่งั้นเดี๋ยวคือบางคนเนี่ยพอเกินสี่สิบนาทีปุ๊บเนี่ยค่ะสิ่งสกปรกมันจะย้อนกลับเข้าไปอาจจะทำให้เกิดอาการคันหรือว่ามีผดผื่นได้เนาะนี่ก็ทิ้งไว้นะคะแล้วก็เดี๋ยวเราก็ทำง่ายๆก็คือลอกออกก็มีหลายคลิปแล้วเนาะไปย้อนดูนะคะที่แบบว่าดึงออกแล้วก็ใช้มืออย่างเงี้ยค่ะดันๆขึ้นไปแล้วก็ลอกออกมาง่ายมากๆเลยนะคะไปลองทำกันดูนะคะสี่ขั้นตอนทวนนะคะ Deep Foam Peeling Gel ก็คือขัดแล้วก็มาที่ Peel off มาค่ะขั้นตอนที่สี่นะสี่ขั้นตอนง่ายๆแบบนี้ พันกว่าบาทใช้ได้หลายเดือนมากนะคะตกเดือนละไม่กี่ร้อยเองสองร้อยกว่าบาทสามร้อยไม่เกินนี้เลยนะคะวันละสิบบาทสวยใสเด้งสนใจก็กดลิงก์ bio ได้เลยนะคะ